อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ค่ะก่อนหน้านี้เพิ่นเคยประสบปัญหาภัยแล้งแบบแล้งวิกฤตหนักเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง น้ำแห้งลดระดับลงมากที่สุดในรอบ สี่สิบเอ็ด ปี แต่ปัจจุบันค่ะทุกภาคส่วนเพิ่นซอยกันบูรณาการมุ่งแก้ปัญหาภัยแล้งว่าสิเป็นระยะสั้นระยะยาวเตรียมแผนรับมือทั้งเรื่องของการหาแหล่งน้ำสำรองเพื่อน้ำกินน้ำใช้รวมถึงแผนรับมือไฟป่าจากความแห้งแล้งสร้างความอุดมสมบูรณ์และที่สำคัญความมั่นใจว่ามีน้ำเพียงพอในการกินการใส่ตลอดปีสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานนี้ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง สิบหก แห่ง ซึ่งอ่างเก็บน้ำที่เป็นหลักในการใช้ผลิตเพื่อการประปา การอุปโภคบริโภค และเพื่อการเกษตรในพื้นที่ชลประทาน คืออ่างเก็บน้ำห้วยเสนง ขณะนี้มีปริมาณน้ำอยู่ สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุเต็มอ่าง ยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อ่างเก็บน้ำอำปึล ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำรองเชื่อมต่อห้วยเสนง หรืออ่างพวง มีปริมาณน้ำอยู่ที่ สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุเต็มอ่าง ยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสองอ่างเก็บน้ำแห่งลุ่มน้ำชีตอนล่าง เป็นประการสำคัญที่ช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้ง ทั้งยังสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจตั้งแคมป์ชมธรรมชาติ เติมรอยยิ้มและหล่อเลี้ยงชุมชนอีกด้วย
ตอนนี้นะครับเราได้วางแผนปริมาณน้ำทั้งอุปโภคและบริโภคนะครับซึ่งเราจะเน้นการที่อุปโภค เป็นหลักก่อนนะครับที่จะได้ใช้นะครับแล้วก็ถึงที่เหลือจากนี้ก็อาจจะได้ใช้เพื่อการเกษตรทางหน้าแล้งบ้างนะครับผมซึ่งเหลือสิบสองล้านเนี่ย เฉลี่ยทุกวันนี้นะครับ ก็น้ำที่เราใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคนี่ตกประมาณเดือนเดือนละล้านนะครับผมแต่อย่างที่ทราบครับในการที่เราจะบริหารจัดการของห้วยของห้วยเสนงที่มีอยู่สิบสองล้านนี่ในอ่างอำปึลเนี่ยที่สามารถส่งน้ำมาช่วยที่ห้วยเสนงได้นี่มีน้ำอยู่ปัจจุบันนะครับอยู่ยี่สิบล้านนะครับผมซึ่งจะที่เราจะวางแผนนี่จะสามารถโรยน้ำมาช่วย อ่างห้วยเสนงได้เนี่ยที่วางแผนไว้ประมาณแปดล้านครับซึ่งจะเพียงพอถึงฤดูฝนที่จะมามาถึงนะครับสามารถจะดูแลทั้งจังหวัดสุรินทร์ได้อย่างเพียงพอครับ
โครงการชลประทานสุรินทร์ได้ขับเคลื่อนแผนบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั้งในภาวะปกติและภาวะวิกฤต ร่วมกับคณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดสุรินทร์ผู้นำชุมชนและผู้ใช้น้ำมาโดยตลอด เพื่อวางมาตรการอนุรักษ์แหล่งน้ำรักษาระบบนิเวศบำรุงรักษาคุณภาพและปริมาณน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการทั้งในภาคการเกษตรการท่องเที่ยวขณะเดียวกันต้องเตรียมน้ำกว่าหนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรต่อเดือนเพื่อการอุปโภคบริโภคและขับเคลื่อนเขตอุตสาหกรรมในพื้นที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ สำหรับอ่างเก็บน้ำอื่นๆได้มีการติดตามและวางแผนบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องมั่นใจมีปริมาณน้ำกินน้ำใช้ที่มีคุณภาพเพียงพอตลอดทั้งปี นายไมตรีเขตตะผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสุรินทร์เผยว่าเริ่มตรวจสอบคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำคือแหล่งน้ำดิบก่อนเข้ากระบวนการกรองให้น้ำใสสะอาดผ่านการฆ่าเชื้อโรคและตรวจค่าคลอรีนและความเป็นกรดด่างให้ได้มาตรฐานก่อนที่จะส่งจ่ายให้ถึงมือประชาชนอีกทั้งเพิ่มมาตรการสุ่มตรวจตามบ้านผู้ใช้น้ำเพื่อรักษาคุณภาพให้คงที่ตามหลักขององค์การอนามัยโลก
ตรงนี้ก็ ฝากถึง ผู้ใช้น้ำนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องของการผลิตจ่ายนะครับเรามีน้ำผลิตจ่ายที่เพียงพอนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยวนะครับภาคราชการที่ต้องใช้น้ำโดยเฉพาะโรงพยาบาลนะครับตรงนี้เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งในการที่จะใช้น้ำเพื่อการรักษาพยาบาลนะครับในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับจะเป็นภาคกลางคืนหรือกลางวันหรือแม้แต่ธุรกิจที่ใช้น้ำจากการประปาในเรื่องของการผลิต กิจกรรมผลิตต่างๆตรงนี้ขอให้มีความมั่นใจว่าเราจะดำเนินการ ให้เพียงพอ ตามข้อมูลที่มีอยู่นะครับณเวลานี้ยังไม่มีความเสี่ยงขอยืนยันครับ
จังหวัดสุรินทร์ได้น้อมนำพระราชดำริการบริหารจัดการน้ำอ่างพวงตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาสืบสานและปฏิบัติจนเห็นผลสำฤทธิ์ทำให้พื้นที่พ้นจากสภาพแห้งแล้งและกลับพลิกฟื้นผืนดินที่แห้งผากกลายเป็นความชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์ในที่สุด ประชาชนมีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคไม่ขาดแคลนสิ่งแวดล้อมโดยรอบได้รับการดูแลรักษาอย่างเต็มที่ทุกชีวิตที่อาศัยแหล่งน้ำแห่งนี้มีความสุขร่วมกัน กิตติชัยลำสมุทรทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสานรายงานจากจังหวัดสุรินทร์